ก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเลยครับติดตามข่าวแล้วก็ส่งกำลังใจในทุกๆวันทุกเวลาครับเพราะว่าเราอยากให้ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับอยากให้แบบมันจบแล้วก็มันผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่แบบไม่ต้องมีการสูญเสียอะไรครับแต่ว่ารู้ว่าพี่ๆทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆคือถ้าไม่มีพี่ๆแนวหน้าทุกคนเนี่ย พวกเราน่าจะลำบากกัน
อืม
ใช่ครับนั่นก็เลยทำได้แบบส่งกำลังใจไปให้เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็เลยส่งเป็นกำลังใจ
พอติดตามข่าวพอมันมีการสูญเสียเราในฐานะที่แบบเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งหดหู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนพี่
เพราะว่าก็น่าจะเหมือนกับทุกๆคนนะครับนะที่ได้ดูข่าวแล้วเราก็พอมีการสูญเสียแล้วเราก็รู้สึกเสียใจไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับคือ พี่ๆทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
นะครับในหน้าที่เราก็แบบโอ้สดุดีในความกล้าหาญ ครับของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เสียใจนะครับแต่ทุกคนก็คือ ฮีโร่ของคนไทยทั้งประเทศครับ
อืมอย่างเห็นว่างานของพี่แบงก์ก็ถูกยกเลิกทางแบบทางอีสานใต้
ครับ
มาด้วยเหมือนกัน
ก็มีแค่งานมีงานเดียวครับด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมากๆค่อนข้างที่จะรุนแรงเนี่ยครับ
อืม
บางสถานที่ก็ยังไม่กล้าที่จะจัดงานแบบไม่สะดวกที่จัดงานแต่ว่าเราก็เข้าใจในเหตุการณ์ตรงนี้เข้าใจในเหตุและผลครับก็เลย
อืม เออ
ไม่เป็นไรครับ
ตัวพี่แบงค์เองก็เป็นกระบอกเสียงในการแชร์ข้อมูลข่าวสารด้วยเพราะตอนนี้มันมีข่าวสารแบบข้อมูลเท็จต่างๆด้วยอะไร
ครับ ใช่แล้วครับมีข้อมูลภาพวิดีโอที่สร้างจาก AI
เออ
อันนี้ก็น่ากลัวมากเพราะว่าหลายๆคนก็แบบเข้าใจอะไรผิดๆเชื่ออะไรผิดๆจาก AI ที่แบบสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยครับช่วยกันแชร์ช่วยกันต่างๆแล้วก็รวมถึงมิจฉาชีพที่มีการเปิดบริจาคทั้งๆที่เขาไม่ได้เปิดบริจาคจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแบบว่ามาฉวยโอกาสตรงนี้
เออ
ในสถานการณ์ที่ทุกๆคนจะต้องแบบช่วยกันส่งกำลังใจให้กันเนี่ยครับก็ต้องคัดกรองข่าวให้ดีอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเสพข่าวจากพี่ๆสื่อสำนักข่าวที่เราฟังกันอยู่ทุกวันติดตามกันอยู่ทุกวันที่น่าเชื่อถือครับ
เชื่อถือ
สำหรับตัวแบงค์เองเป็นยังไงบ้างคะคือแบบว่าพอได้แชร์ข่าวนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยมี feedback โจมตีเรากลับมาอย่างไรบ้าง
ส่วนตัวแบงค์เองแบงค์ยังไม่โดนครับ
ครับ
แล้วก็แบงค์ก็ไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้ว่าเฮ้ยเราแชร์ไปแล้วเราจะโดนใครแบบ feedback มันหรือเปล่าเพราะว่าแบงค์ก็ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งครับเราก็ รักในประเทศของเราและเราก็เป็นห่วงทุกๆชีวิตของพี่ๆแนวหน้าทุกๆคนนะครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของแบงค์และ
จริงๆแบงค์ได้เช็คโซเชียลของตัวเองบ้างไหมคะว่ายอด follow ลดต่างๆอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าบางคน
ไม่ได้ ไม่ได้เช็คเลยครับเพราะว่าแบงค์รู้สึกอะไรแล้วเราอยากจะแชร์เราก็แชร์เลยเพื่อแบบว่าบอกข้อมูลเผื่อหลายๆคนที่แบบติดตามแบงค์แล้วแบบว่าไม่ได้รู้ข่าวก็จะได้อัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับเราไม่ได้ห่วงว่าเฮ้ยงานเราจะลดไหมอะไรไหมไม่ครับเพราะว่าแบงค์ก็ทำงานอยู่ในประเทศเป็นหลักอยู่แล้ว
ถ้าฐานแฟนคลับอะครับเรากังวลไหมครับว่ามันจะน้อยลงเพราะว่ามันมีหลากหลายของเราก็มีฐานแฟนคลับที่เป็นแบบอินเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับแบงค์ไม่ได้ห่วงตรงนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกคนนะครับเนาะแล้วก็รักประเทศของเราเราก็เกิดที่นี่อย่างเงี้ยครับเรามีความภาคภูมิใจในที่เราเกิดมาอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรถูกก็ว่าไปตามถูก
กับเรื่องงานล่ะครับมันส่งผลกระทบอะไรกับเราด้วยไหม
ไม่กระทบครับไม่กระทบอาจจะมีแค่งานด้วยความแบบเหตุการณ์นะสถานการณ์มันแรงเนี่ยครับบางสถานที่ที่แบบเป็นวัดหลวงเขาก็อาจจะมองดูแล้วก็ลองคิดดูแล้วไตร่ตรองดูแล้วว่าเอ้ยมันยังไม่เหมาะกับการจัดงานแล้วก็มีการเลื่อนไปอย่างเงี้ยครับ
อย่างแถบอีสาน อย่างแถบอีสานใต้ที่แบงค์ไปกับทางวงไปเล่นงานบ่อยไหมคะแถบอีสานใต้
ไม่ค่อยบ่อยครับไม่ค่อยบ่อยก็มีไปแสดงบ้างครับ
ครับ
แต่โดยส่วนมากแบงค์จะอยู่แถบภาคกลางอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้มี plan ที่จะไปแถวๆนั้นบ้างไหมครับพอได้งาน
ไม่มี
อ๋อถือว่าโชคดีไปใช่ไหม
ครับ ใช่โชคดี
ถ้าเห็นบอกว่าที่งานที่มันเลื่อนเนี่ยคือแบบไม่ได้ยกเลิกกระทันหันใช่ไหมแบงค์
ก็กระทันหันนะครับ
อ๋อ
ใช่อย่างงานวันนี้ครับวันที่1ก็เหมือนเพิ่งจะ ยกเลิกไปเมื่อประมาณวันที่27ครับแต่ว่าก็เป็นการเลื่อนเป็นเคสแบบเลื่อนการจัดงานไป
ไม่ได้ cancel ให้เลื่อนการแสดงออกไป
แค่เลื่อนไป ครับ
อ๋อ
เห็นว่าแบงค์มี plan จะไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันจะได้รับผลกระทบอะไรไหมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือแบบกังวลอะไรไหม
ไม่กังวลครับเพราะว่าเดี๋ยวแบงค์ไปยุโรปครับไปยุโรปก็ทางนั้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรก็ วันนี้ก็เพิ่งไปเดินเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าอะไรอย่างนี้มา
ผ่านยังครับ
เพิ่งไปยื่นวันนี้นะครับ
อ๋อ
แต่จะไปเดือนแบบว่าเดือนกันยานี้แล้ว
ไปในกันยาใช่ไหมไปทำอะไรยังไงอะครับ
ไปร้องเพลงครับไปทำงานแบบแค่งานเดียวแล้วก็ได้พักผ่อนนิดๆหน่อยๆครับ
อันนี้ไปคนเดียวหรือไปทั้งวง
มีแบงค์มีพี่น้ำเพชรครับพี่บิ๊กแล้วก็พี่เต๋า
อ๋อ
ไปกัน4คนครับ
เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะลิเกสู่ตัวอินเตอร์ถูกไหมครับ
ก็ประมาณนึงครับแต่ว่าแวะไปร้องเพลงเราไม่ได้แบบว่าไปแสดงลิเกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไปก็อยากให้ไปทั้งคณะเลยครับไปโชว์จัดเต็ม
ก็ถือว่าสิ้นสุดคอนเสิร์ตที่ใกล้จะมาถึงแล้วก็ไปนั่นเลยใช่ไหมครับ คือเอาเพลงใหม่ไปให้เขาได้ฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะได้ฟังเพลงใหม่กันด้วย
อ่ะสุดท้าย outing ของวงครั้งแรกด้วยไหมนะ
เป็นครั้งแรกครับกับการตั้งคณะศรรามน้ำเพชรมา
เป็นยังไงบ้าง
21 ปี คือ outing เนี่ยมันเป็นการเปิดใจคุยทั้งหมด recap ทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ แบงก์ก็ตัดสินใจจัด outing คณะทุกคนไปแบบไปพักผ่อนด้วยกันนะมีอะไรก็มาคุยกันก็รู้สึกว่า ตัดสินใจถูกที่เราได้จัด outing เราเติบโตมาด้วยกันนะครับส่วนมากทุกคนน่ะเริ่มมาด้วยกันอยู่กันแบบพี่แบบน้องมันก็จะมีการทำงานเนาะการทำงานที่บางครั้งก็พอต่างคนต่างโตขึ้นก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองมีความรู้สึกเป็นของตัวเอง เรื่องบางเรื่องก็เลือกที่จะเก็บไม่เลือกไม่คุยกัน เรื่องเล็กเรื่องน้อยมันก็สะสมมาเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ ทุกๆที่ทำงานนะครับมันจะต้องมีเรื่องที่ ค้างคาใจกันกับเพื่อนร่วมงาน มันเป็นเรื่อง ธรรมดาไม่เชื่อว่าที่ไหนจะไม่มีนะครับแต่ทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้ด้วยการที่เราพูดคุยและเคลียร์ใจกัน
เป็นทริปมีน้ำตาไหมคะ
อย่างเรื่องค้าใจ
มีน้ำตาไหม ถ้าถามแบงค์แบงค์เองไม่มีครับไม่มีแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันแบบอยู่ข้างในใช่ครับมันเหมือนแบบเฮ้ยมันได้ปลดล็อกอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่พี่ๆบอกแหละว่าแบงค์เป็นหัวหน้าที่ไม่พูดชอบเงียบ แต่ว่า outing เนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบงค์จะแบบปลดล็อกตัวเองว่า วันเนี้ยพูดนู่นนั่นนี่ปัญหาตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้นและต่อจากนี้จะไม่เงียบแล้ว
อ๋อแสดงว่า
มีอะไรก็จะขอพูดเลย
ทุกคนได้เปิดใจแบบหมดเปลือกกับเราด้วยมีปัญหาอะไรก็มีการมาปรึกษาเราแบบโดยตรงเลยทุกคนได้รับรู้หมดเลยทั้งวง
ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็
อย่างเรื่องปัญหาเช่นเรื่องอะไร
อย่างเช่นแบบ มันก็อย่างเรื่องแบบเอ้ยแต่งตัวช้าอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยแบบ คุณพ่ออยู่แล้วใช่ทุกคนแบบแต่งตัวช้าก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเราแบบ ก็มีก่อนหน้านี้ก็มีคุยกันมาบ้างแล้วนะแต่ว่า outing อ่ะมันเหมือนเป็นการแบบ ทุกอย่างเป็นการขอความร่วมมือแบบพูดแบบ ขอความร่วมมือนะถ้าเราเป็นแบบเนี้ยมันจะดีมากเลยนะมันลิเกมก็จะเลิกเร็วขึ้น ใช่ครับก็คือเอาเหตุผลพูดทุกอย่างแล้วสิ่งที่แบงค์พูดอ่ะมันคือเรื่องจริงทั้งหมด ถ้าใครแบบอยากจะแบบ แนะนำอะไรหรือมีอะไรอ่ะสามารถแบบแสดงความคิดเห็นได้เลยแล้วเราก็มาตกลงร่วมกันอย่างเช่นวันหยุดงานนะครับก็มีเสนอมาว่า จะแบบขอหยุดแบบนี้ได้ไหม2 วันในทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันก็สรุปที่ว่าเอาแบบนี้เดือนกันยาตั้งแต่ วันที่9จนถึงสิ้นเดือน เป็นวันพักที่ทุกคนจะไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยก็ตกลงร่วมกันทุกคนก็โอเค ใช่ประมาณนี้อันคร่าว
มันทำให้การทำงานบรรยากาศในวงดีขึ้น
ๆดีขึ้นครับดีขึ้นทุกคนแบบว่า แบบ คือสนิทกันมากขึ้นแล้วเราอยู่กันแบบพี่น้องจริงๆคำว่าพี่น้องมันต้องคุยได้หมดทุกเรื่องใช่ครับคุยได้หมดทุกเรื่อง มันดีอะครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานทุกคนก็จะทำงานสนุกมากขึ้น
ได้ปลดปล่อยความรู้สึกด้วยลงทุนไปเยอะไหมครับสำหรับ outing ครั้งแรกครั้งนี้
ก็
ใจ
จัด outing ก็ประมาณ200,000ครับใช่ครับก็ใช่ก็
อ๋อนิดเดียว
มันก็คุ้มนะครับกับแบบอะไรประมาณ
กับสิ่งที่ได้พูดคุยกัน
ใช่มัน
มันได้ผล
มี
มันได้ผลตลอดใช่ไหมไม่ใช่แบบพอเวลาผ่านไปแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบกลับ
คือเราจัด outing เพื่อความยั่งยืนในการทำงานและก็เพื่อคุณภาพของงาน ในทุกๆคืนครับแล้วก็พูดในสิ่งที่เราเป็นหัวหน้าคณะเราต้องการอะไร และทุกคนจะต้องทำแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือแบบ ชี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเถียงอะไรได้เลย
ปีหน้าน้องๆเตรียมตัวอยากจะให้มีอีกหนึ่งรอบไหมครับ
ก็มีครับแต่ว่าปีหน้าเราก็จะเป็นการปาร์ตี้แล้วเราจะไม่มีเรื่องเครียดอะไรทั้งสิ้นแล้วครับก็เป็นการปาร์ตี้พักผ่อนของคณะแบบทุกคนมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ไปจะเที่ยวกับครอบครัวอะไรก็
ก็ตามสบาย
ตามสบายเลยเต็มที่
โอเคครับ
ส่วนร้านอาหารมีวันหยุดแล้วด้วย
ใช่ครับ
โอเคนะคะ
ใจก็ยัง
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ